หนึ่ง
วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันละขอเชิญหมู่หนุ่มออกมาลำวงลำวงมันลอยกระทงลำวงมันลอยกระทงบุญจะส่งให้ตุ้ยสุขใจเอ้ยบุญส่งให้นุ้ยสุขใจ
นุ่ม
นุ่มนุ่มนะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
นุ่มไม่เอาพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
แค่เนี้ยเดี๋ยวจะอัดแทนบุญต่อไง
อ๋อโอเค
มา1 2 3
วันเพ็ญ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งบอกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญแคนตุ๋ยออกมาลำวงลำวงมันลอยกระทงลำวงมันลอยกระทงบุญจะส่งให้ตุ้ยสุขใจบุญจะส่งให้ตุ้ยสุขใจ
จีบจีบ จีบลำ
เย
นี่เมื่อกี้ของแทนบุญเป็นแทนตุ้ย
้ แทนตุ้ย อันนี้หมูตุน
อุ้ย อ่ะ
แล้วสองคนนี้ล่ะ
ฮะ
คนนี้
กุ้งแห้ง
หมูตุน เป็นกุ้งแห้งกับอะไร
ไม่อย่างนี้
พี่ไม่แห้งแล้ว
วันเพ็ญ
เป็นกุ้งเสียบเปล่า
นะพี่กินเยอะแล้วนะพี่กินเยอะแล้วนะพี่หุ่นดีแล้วนะ
น้องเป็นวันเพ็ญเดือน12น้ำก็น้องเต็มของน้องนะ
พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวพี่หุ่นดีแล้ว
อันนี้เวอร์ชันน้องนะ
พี่ พี่หุ่นดีแล้ว
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญแห่งแห่งออกมา
<laughs> แห้งๆเลยเหรอ
แต่ตอนนี้มีเนื้อมีหนังมาหน่อยแล้วนะ
อืม
ตอนนั้นน่ะผอมมากเลยอ่ะ
พร้อมกัน
พุงแทบไม่มีเลยอ่ะ
รู้สึกกายบอกใช่ใช่ ปุ้งปุ้งปุ้ง
พุงยัดตีอยู่
อิจฉาน้องใช่ไหม
ตีพุงอยู่ห้อง
โอเคนะแล้วเดี๋ยวมาพบกับแสนดีในเวอร์ชั่น อ้วนขึ้นตุ้ยนุ้ยขึ้น
มั่ว
สวัสดีค่ะ
กาย